สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม วันนี้พวกเรายังอยู่ที่เดิมครับเนาะแปลงของพี่แสวงครับ ก็จะมาจัดการแล้วครับเนาะ ว่าจะลองลงดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่า กลับไปก็ไม่จบครับเพราะว่าฝนไม่ตกสองวันนี้น่าจะดีขึ้นนะครับ เรื่องของน้ำน่าจะไม่มีปัญหาครับเนาะ น่าจะดีขึ้นก็เลยว่าจะมาลองดูดูสภาพรถผม เละตุ้มเป๊ะเลยฮะ วันนี้จะให้โกยดินครับโกยเพื่อจะเดินนะครับไม่ไหวแล้ว โกยเพื่อจะเดินขึ้นเดินลงเอา อาจจะรูปทำออกมาอาจจะไม่สวยงามครับแต่ว่าต้องทำนะครับเพราะว่าถ้างั้นไม่จบครับ ก็บ่อที่หนึ่งก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับก็เหลือนิดหน่อยครับน่าจะจบแล้วก็บ่อนี้ก็ ผมว่า น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับน่าจะขุดขุดพอขุดได้ครับ สวัสดีครับพี่ ถ้าไม่ตกแค่สองวันก็น่าจะดีแล้วสองสามวันเนาะ
ครับ
น่าจะได้มั้ง ปั้นขึ้นมาในแห้งข้างบนเนาะ
อืม
ไม่รู้จะว่ายังไง
มันตกมันก็ดีอยู่มันได้ก่อน
ต้องเอาให้จบแล้วพี่ย้ายไปกันนู่นละข้ามไปอีกพอแต่ย้ายกับพอแรงแล้ว
อืม ข้ามไปฝั่งไหนอีกแล้วทีนี้
มันมีว่ามีแปลงนี้แปลงหนึ่งไม่มีใครพาผมไปดูแล้วคนจะให้หนึ่งมาพาดูให้ดูครับนี่ว่า
อืม
งั้นไม่จบหรอกว่าแปลงที่ขุดได้พี่คือว่าจะมันแขวนไว้เยอะเกินไง พอแขวนไว้ถึงพฤศจิกาเจ็ดแปดแปลงนี่มันไม่ใช่น้อยไง อะไรเราทำได้เราจะทำก่อนนะครับ ตรงนี้แข็งไหมเนี่ย
ไม่แข็ง
ฝั่งไหนฝั่งแข็งข้างบนแข็งไหม ฝั่งนี้แข็งนะฝั่งนี้นะ
ตรงนี้นะ
อืม เดี๋ยวพี่จะให้ลอง
มันเหยียบไม่ได้อะคันนามันเละหมดเลย
เดี๋ยวพี่ให้ขึ้นไปลองดูก่อนขึ้นไปเสร็จพี่จะอยู่ตรงกลางเจาะเจาะแล้วก็ไปอยู่ข้างล่างเลยปั้นอ้อมข้างเลยลองลงแห้งเดี๋ยวพี่บอกวิธี ลองเบิ้ง มันต้องหาวิธีแก้ไขเอา เดี๋ยวจะลงไปอยู่ด้านล่างเลยเราโยนขึ้นโยนขึ้นเอาเพราะตรงนี้มันยังโชคดีที่มันมีที่ไปพี่ พอเราขุดดินเหนียวขึ้นมาโปะแล้วก็เดินขึ้นมาเอา ลองหาวิธีแก้เพราะเรื่องจมไม่จมเพราะว่ามันเป็นชั้นล่างมันจะเป็นดิน ดินแข็งเนาะ
ครับ
อ่าไม่จมหรอกเราหาวิธี ขุดให้ได้นะครับ ดินอย่างนี้ถ้าอยู่เดือนพฤศจิกายิ่งแต่จบ
ครับจมน้ำมากกว่านี้อีก
ครับมันยิ่งแต่น่วมไหมพี่ เพราะว่าชั้นล่างมันจะมันจะเข้าไปลึกกว่านี้ละ ดินมันจะเข้าไปอยู่เรื่องของ มันจะลึกมันจะชุ่มน้ำกว่านี้ครับผมเพราะว่าช่วงพฤศจิกา ถึงว่าเกี่ยวข้าวเสร็จให้เรามาทำมันเป็นเรื่องที่ ยากเลยครับผมเนาะ ก็เลยว่าจะมาลุย หาวิธีแก้กับน้องๆครับในทีมงานของพวกเรา เดี๋ยวขุดบ่อนี่แหละก่อน บ่อนั้นให้มันรอแห้งสัก
ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ตกอีกสองวันสามวันโอเคอยู่
มวยเบาได้บ่ล่ะไม่เป็น
เนี่ยมันแน่ไม่เห็นนี่แหละ
เออมันเป็นหน้าของฤดูมรสุมแล้วพี่เนาะ
เออ
ช่วงนี้เป็นช่วงจะโดนตาโดนอะไรแล้วฝนมันจะตกแบบพรำๆไง แต่อย่างนี้เนี่ย ลมอย่างนี้พี่เนาะแล้วก็เนี่ยดูบรรยากาศครับเนาะ ถ้าลมอย่างนี้ อากาศแบบนี้แป๊บเดียวนะพี่
อืมใช่
มันมันขึ้นมาตากมันแห้งเร็วไง
เร่งเร็ว
แห้งเร็ว ไม่สู้ก็ต้องสู้ครับกับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ หน่วยที่สองของเราครับ หน้างานช่วงนี้ครับต้องทำใจครับดูสภาพครับ ทางนู้นแห้งหมดแล้ว นะ
แห้งอยู่
เดี๋ยวจะย้ายคูปต้ามาวันนี้แหละให้ไม้มาช่วงบ่ายนี่แหละให้ย้ายคันไปนู่นให้ไม้มานี่เลยมาแต่งช่วยตรงนี้เอา เอาคูปต้ามาช่วงบ่ายเฮ้ย เพราะว่า ไม่ได้หรอกพังนู้นเสร็จวันเดียวเองทำอยู่ด้วยกันแล้วมาทีเดียวเลยไม่ต้องกลับไปคืนอีก เฮ้ยมีค่าเท่าเดิมเหรอลืมไป มีค่าเท่าเดิมเลยเอามาวันนี้แหละช่วงเย็นๆ บรรยากาศเริ่มร้อนครับ บรรยากาศร้อนแล้วครับนี่ก็ เติมเชื้อเพลิงแล้วครับ ปัญหาช่วงแรกๆก็ ดูเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ มี ตัวดูดน้ำมันอัตโนมัติครับรุ่นนี้ แถมมากับรถครับ ถือว่า ออปชั่นใหม่ๆของ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ อันนี้แปลงนาพี่ต้องเหลือนะฝั่งนี้เหลือแปลงนาหมดพี่เนาะ
ครับ
ดินก็ไปนิดเดียวอีกดินไม่ไปหรอกพูดถึงอ่ะ ดินจะมานี่ก็หมดแล้วนี่มานี่ออกนี่หน่อยๆ
ต้องขอบนู้นวางดินไม่ได้
ใช่วางไม่ได้เลยครับ
ต้อง
ต้องผลักมานี่หมด แต่เรื่องการขุดง่ายนี่ง่ายครับเพราะว่าหน้าดินมันน่วมครับขุดสบายครับแต่ว่าเรื่องของปัญหา หน้างานที่มันลำบากก็คือเรื่องของ อ่า ดินมันพังครับผมเนาะ ดินมันพังดินมันสไลด์ ทางออกเราออกได้ทางเดียวเดียวพี่เนาะ ใช่ไหม
ครับออกทางนี้ทางเดียว ทางโน้นยิ่ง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 หนักเลย
อ๋อ
ตรงโน้นอ่ะโซนโน้นจะอันตราย
เออ
เพราะว่า ไอ้ตรงขอบน่ะ มันน่าจะเป็นรูหรอกฝนมันจะไหลลงทันทีเลย
อ๋อ
นั่นน่ะตรงมุมนั้นน่ะแล้วโซนนี้มันจะมีเป็นบางจุดอ่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นช่วงฝนตกใหม่ๆน่ะมันเหมือนเป็นโพรงอ่ะมันไหลลงไปหายหมดหายหมดหายหมด
อืมอืมแสดงว่าเป็นมันน่วมเนาะ
มันเป็นโพรงเหมือนตรงนั้นมันเป็นโพรงเหมือนโพรงใต้ดินอ่ะเวลาน้ำมามันมันจะเป็น ซึมตรงนั้นก่อนเลย
ครับ
เหมือนเป็นรูอ่ะ ตัวนี้ก็มีหลายจุดอยู่นี่ แต่ในหน้านี้มันอิ่มหมดแล้ว
เนาะ
ฝนตกที่แรกมันเหมือนดินมันแตกเป็นรูอ่ะมันมุดมุดลงไปข้างล่าง
อ๋อแสดงว่าเป็นดินมันน่วมพี่ก็มันน่วมหมดแล้วพี่ เวลาตรงพี่ตรงนี้มันต่ำด้วยเนาะ
ครับ
มันพูดได้ครับถ้าช่วงหน้าแล้งขุดตรงไหนก็ไม่จมครับอันนี้เป็นหน้าฝนเนาะไม่ใช่หน้าฝนพฤษภามิถุนาครับเป็นหน้าฝนของกันยาตุลาแล้วนะ วันนี้วันที่สิบเจ็ดกันยาแล้วครับ เอาเข้าจริงๆแถวนี้จะได้เกี่ยวกันหมดแล้ว พวกเราจะมาขุดโคกหนองนากันอยู่ครับผมเนาะ ก็ขอฟ้าขอฝนภาวนาสักสามวันครับสี่วันก็น่าจะจบครับ น่าจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา กับหน่วยที่สองของพวกเราครับผม ทีมงานสำหรับขุดโคกหนองนาครับ กับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับผม พิกัดที่แปลงของพี่แสวง บ้านขามโคกโพ ตำบล ลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม นี่ฮะ อ้าวทำไมพี่พูดลาว
เอาผมไปเฮ็ดงานอยู่แต่น้ำเล่าวครับ
อ๋อไปอยู่ไปอยู่ไต้หวันนี่เป็นลาว ก็คือสำ
อยู่เกาหลีอยู่กรุงเทพก็มีแต่อยู่น้ำเล่าวผมลงไปผู้เดียว
อ๋อก็เลยเป็นลาวเลย
ไปคุยโดยอัตโนมัติไปพูดก็มีแต่เล่าว
อ๋อแต่สำเนียงลาวเลยนะพี่
อืม
สำเนียงนี่คือคนเขมรครับแต่พูดออกมาเป็นสำเนียงลาวเลยครับผมเนาะกับพี่แสวงครับเจ้าของแปลง โคกนาโมเดลครับ
ผมบอกว่าเอ้าคนทางใดน่ะเอาคนทางนี้ล่ะ แต่บ่ค่อยได้อยู่บ้าน
ไอ้เขาอยู่บ้านเนาะ
ไปคุกคีแต่อยู่น้ำ
กลับมาอยู่บ้านก็ที่นาท่านเยอะแยะครับท่านก็มากลับมาทำเกษตรครับผม มาสานความฝันของท่านท่านเล่าว่าท่านได้ไปอยู่ที่ไต้หวันตั้งสิบสามปีเนาะ เพิ่งกลับมาอยู่บ้านแล้วครับจะมาเอาเมียครับผม อยู่ไต้หวันก็เมียหลายคนอยู่ครับเนาะแต่ว่าอยู่ <laughs> กลับมาอยู่ประเทศไทยครับประเทศบุรีรัมย์ของพวกเราก็ ว่าจะเอาเมียเร็วๆนี้แหละครับจบเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับได้เมียแน่นอน เนาะขุดโคโรนาเสร็จก็จัดเลยครับผม เนี่ย จะเริ่มงานแล้วครับกับอาจารย์ปอนโทสิบสองครับทีมงานสำหรับขุดโคกหนองนาครับ กับหน่วยที่สองของพวกเรา ไม่สู้ก็ต้องสู้ครับผมเนาะลองดูวันนี้ครับเดี๋ยวก็รู้ครับผมเดี๋ยวจะรู้แล้วนี่นะว่าจะรอดหรือไม่รอด ถ้าไม่รอดก็จอดพรุ่งนี้เอาใหม่ <laughs> เห็นไหมฮะ ได้ป่ะล่ะได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยายได้อะไรครับ ฮะ ได้มอนนี่ครับโอ้ซาเล้งสวยเหลือเกิน อ้าวครับ รถน่าจะมีปัญหาแล้วครับ สตาร์ทไม่ติดครับ อ้าวครับ ทำทางลงแล้วครับผม มาสู้กันใหม่ครับผม กับหน้างานเดิมครับผมกับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ ตอนเข้ามาวันแรกก็ติดตรงนี้แหละครับ ติดตรงนี้แหละ ลงไปแล้วครับผม ว้า ปลาบ่ หนู ลงไปแล้วครับผม กับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ ดินยังแข็งโป๊กนะครับด้านล่างครับเป็นดิน อ่าเป็นดินเหนียวครับผมเนาะแล้วดินกรวดครับ
เห็นว่าปลา
เออเออเนาะ ขึ้นไปแล้วครับผมเนาะ ตรงนี้เป็นแอ่งครับแต่เป็นดินเป็นดินมันเป็นจะเป็นดินแหละ ดินกรวดครับแต่เป็นแอ่งครับผมเนาะแอ่งที่เราขุดออกมาฮะ ขึ้นไปแล้วครับผมกับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับขึ้นได้ครับผมเนาะแต่ทรมานหน่อยฮะ ขึ้นได้อยู่ครับแต่ทรมานนิดนึงครับ ดินยุบครับผมเนาะ จะได้เริ่มงานแล้วครับผมเนาะคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ